สวัสดีครับ เช้านี้ที่เห็ดกลมกลมฟาร์มนะครับ วันนี้จับดอกค่อนข้างเยอะ วันนี้อยู่ในช่วงต้นเดือนเมษาปีหกสี่อากาศกลางวันร้อนร้อนมาก ดูการจับเม็ดนะครับ จับเม็ดวันนี้ค่อนข้างสวย ดอกทรงสวย ดอกลักษณะสวยจะเป็นอย่างนี้นะครับกลมหัวดำตัวขาว ขาวๆอย่างนี้ลูกลูกค้าก็ชอบนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดมันขาว เนื้อจะไม่ค่อยแน่นเท่ากับหัวดำตัวขาว เราเพิ่มแสงไปหัวก็จะเริ่มดำเห็ดจะได้อากาศสารอาหารจะดีขึ้น เม็ดเล็กๆอย่างนี้ก็ก็โตนะครับ ดูที่ว่าดอกดำตัวขาว ชุดนี้รอโตครับ เก็บได้เป็นบางส่วน อันนี้เก็บเป็นวันแรก จะมีผิวขรุขระเป็นลากระหล่ำบ้างนิดหน่อย เราไม่ได้ใช้สารเคมีปลูกตามธรรมชาติ มันก็จะมีสวยบ้างไม่สวยบ้าง แต่พยายามเน้นดอกสวยๆนะครับ จัดการเรื่องอากาศความชื้นแล้วดอกจะสวยเอง สำหรับมือใหม่นะครับ ไม่ต้องหวังดก เอาเห็ดให้ออกก่อน เรื่องดกค่อยว่าการศึกษาให้รู้จักนิสัยเห็ด ก็จะดกตาม อันนี้ชุดนี้จะยังไม่เก็บ จะเก็บพรุ่งนี้รอโตพรุ่งนี้นะครับ เราจะไล่เก็บไปทีละแถวทีละแถว อ่า เจ้านายมานอนเฝ้านะครับ เหมียวเหมียว เจ้านายจะมานอนอย่างนี้ทุกเช้าเลยครับ แต่ว่าเจอตะขาบเจองูเจออะไร ไม่เคยเห็นเจ้านายมาอยู่ตรงนี้เลยครับ นอนเฝ้าอย่างเดียว ตัวนี้ชื่อฝอยทองครับ หน้าตาสวยอยู่ เป็นแมวลงเห็ด เราใช้พื้นที่ที่นี่ประมาณ เกือบสองงาน ผลผลิตเราพออยู่ได้นะครับ ไม่ได้ถือว่ามีกำไรเยอะแยะ เป็นอาชีพที่น่าสนใจเลยแหละ สำหรับคนที่ ชอบอยู่บ้าน เหนื่อยนิดหน่อย อยู่กับครอบครัวอยู่กับแมวครับ อ่าโอเคครับ ขอบคุณครับที่ติดตามกันครับ สวัสดีครับ